พบกับนิตยสารคอหุ้น Power Time Magazine ทันเหตุการณ์ข่าวการเงินการลงทุน เศรษฐกิจและอสังหาริมทรัพย์ จำหน่ายแล้วที่ร้านหนังสือชั้นนำทั่วประเทศ
เราบอกว่าวันนี้ประกันภัยไทยเรื่องของ InsurTech ไม่ว่าจะเป็นเทคโนโลยี โอ ซี อาร์ Payment Gateway Big Data เอ ไอ อะไรต่างๆ ได้ถูกนำมาใช้ในอุตสาหกรรมอย่างต่อเนื่อง เขามีความคล่องตัว เขามีความคิดที่เป็นเชิงดิจิทัลณตั้งแต่วันแรกที่เขาเริ่มทำธุรกิจนั่นหมายความว่าเขาจะมีโอกาสที่จะเข้ามาช่วยในอุตสาหกรรมต่างๆได้อย่างมากขึ้นและเร็วขึ้น นี่คือจุดสำคัญที่เทคโนโลยีมีความสำคัญกับในปัจจุบัน ถ้ามุมที่เรามองเทรนด์ก็ต้องบอกว่าถ้าสะท้อนกลับมาในอุตสาหกรรมของประกันภัย แล้ววันนี้ถ้าเรามองเทรนด์จริงๆ ก็ต้องบอกว่าวันนี้เทรนด์ของ InsurTech จริงๆ ผมมองเห็นเป็นสามกลุ่ม ซึ่งจริงๆ หลายๆท่านก็อาจจะมีความคลับคล้ายคลับคลึงหรือว่าเหมือนกันหรือว่าต่างกัน ซึ่งวันนี้ผมมองเห็นเป็นสามกลุ่มใหญ่ๆ เรื่องของ Insurer Transform วันนี้ Insurer จะต้อง transform ซึ่งในปัจจุบัน สาม ปีที่ผ่านมาจนถึงวันนี้ ผมเห็นชัดเจนมากครับว่า Insurer มีการ transform ตัวเองอย่างรวดเร็ว ในบางบริษัทขนาดกลาง ขนาดใหญ่ ขนาดเล็ก แน่นอนครับทุกคนพูดถึงดิจิตอลหมด ทุกคนพูดถึง InsurTech หมด จะเข้ามาช่วยในการลดต้นทุนอะไรต่างๆ ในกลุ่มที่สองครับ เรามองเห็นเรื่องของ Tech Solution จะเห็นภาพว่า Tech Solution วันนี้ก็คือสตาร์ทอัพเกิดใหม่ ที่เขาเกิดมาพร้อมความเชี่ยวชาญทางด้านเทคโนโลยี ที่จะเข้ามาช่วยสร้าง business หรือเข้ามาช่วยแก้ปัญหาให้กับอุตสาหกรรม จึงเกิดในกลุ่มที่เป็นกลุ่มที่สอง คือกลุ่มที่เป็น Tech Solution กลุ่มที่สามหนีไม่พ้นครับ เป็นกลุ่มเรื่องของ Digital Broker วันนี้การขายประกันเราจะมีเรื่องของคนกลางเรามีเรื่องของนายหน้าตัวแทน เพราะงั้น Digital Broker ไม่ว่าจะเป็นนายหน้าหรือว่าเป็นนายหน้านิติบุคคล จะต้องมีความที่เป็น Digital Broker จะต้องมีการ transform business transform corporate ตัวเองให้เข้าสู่ความเป็น Digital Broker โดยถ้า zoom in เข้ามาหรือว่าเจาะลึกเข้ามาในไทยแลนด์จริงๆจะเห็นว่าวันนี้บริษัทประกันวินาศภัยและบริษัทประกันชีวิตของไทยนะมีการนำเทคโนโลยี มีการนำ InsurTech ต่างๆ เข้ามาใช้ ผมจะเห็นได้ชัดว่าในบริษัทประกันอันที่หนึ่งเลยที่เห็นชัดมากครับ เรื่องของการเชื่อมต่อ เอ พี ไอ มีการเอา เอ พี ไอ มาใช้ระหว่างบริษัทประกันนายหน้าคนกลางและลูกค้า เพื่อให้เรื่องการเชื่อมต่อต่างๆ ให้เกิดขึ้นในรูปแบบของตัว e-policy เพราะฉะนั้นวันนี้หน่วยงานภาครัฐและสำนักงานคปภก็เริ่มผลักดันในฝั่งของการทำเรื่องของ e-policy จะเข้ามาช่วยในการเสนอขายต่างๆได้อย่างง่ายขึ้น แล้วก็ในฝั่งของ e-claim วันนี้ต้องบอกว่าเรื่องของ e-claim ผมเห็นเด่นชัด แล้วก็เริ่มมีใน หลาย ๆ บริษัทประกันเริ่มทำออกมาในภาพที่ชัดขึ้น มีการเอาระบบของการเคลมต่างๆ เชื่อมต่อกับคนกลาง หรือว่าเชื่อมต่อกับลูกค้า ให้ลูกค้าสามารถดู service หรือว่าดูบริการของตัวเองได้มากขึ้น ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของแอปพลิเคชันของบริษัทประกันเอง หรือว่าแอปพลิเคชันที่มาเชื่อมต่อกับคนกลาง วันนี้จะชัดเจนในเรื่องของตัว e-claim สุดท้ายครับเพื่ออะไรครับ เพื่อยกระดับและเพื่อแข่งขัน แต่ที่สำคัญครับจะช่วยเรื่องของการลดต้นทุนให้กับอุตสาหกรรมประกันภัย แน่นอนครับ ทุกอย่างเป็น e-digital เราจะต้องทำทำการเรื่องของ lean operation เราจะต้องทำการเรื่องของลดต้นทุนลด operation ของพนักงาน วันนี้องค์กรเราอาจจะอ้วน องค์กรเราอาจจะใหญ่ เพราะงั้นการ lean ไปนิดนึงทำให้เรามี speed ทำให้เราสามารถแข่งขันในอุตสาหกรรมได้ อันนี้ผมเห็นชัดมากนะครับ ในฝั่งของกลุ่มที่ สอง กลุ่มของ Tech Solution ผมขออนุญาตหยิบยกมาเป็นเพียงบางสตาร์ทอัพชั้นนำที่มีชื่อเสียงหรือว่าเป็นที่รู้จักเป็นที่ยอมรับกันในวงการ และยังมีอีกหลาย ๆ ธุรกิจ ที่เป็นสตาร์ทอัพที่ช่วยยกระดับอยู่เหมือนกันแต่ผมอาจจะไม่ได้หยิบยกขึ้นมานะครับ ยกอย่างเช่น Claimdy ครับ Claimdy เป็นแพลตฟอร์ม claim platform ที่เข้ามาช่วยแก้ปัญหาให้กับอุตสาหกรรมประกันภัยเรื่องของการตรวจสภาพรถเรื่องของการเคลมเรื่องของการบริการช่วยเหลือต่างๆ อันนี้คือจุดยืนหรือว่า position ของทาง Claimdy ที่เขาเข้ามาช่วยแก้ปัญหาให้กับอุตสาหกรรม วันนี้ Claimdy เองก็มีบริษัทประกันหลาย ๆ ที่ใช้บริการเป็น service เขาก็เข้ามาช่วยเป็นจุดแข็งมาช่วยเติมเต็มให้กับอุตสาหกรรมหรือในกลุ่มที่สองของทางแอปแมนนะครับ แอปแมนก็ต้องบอกว่าแอปแมนเป็น Tech Solution ที่เข้ามาช่วยแก้ปัญหา เข้ามาช่วยสร้างฟีเจอร์ใหม่ๆ เข้ามาช่วยสร้าง InsurTech ให้กับอุตสาหกรรมประกัน โดยการพัฒนาไม่ว่าเป็นเรื่องของ Digital Face to Face เรื่องของ โอ ซี อาร์ อะไรต่างๆ รวมถึงแพลตฟอร์มและฟีเจอร์ใหม่ๆ ที่กำลังจะพัฒนาอย่างต่อเนื่อง นั่นหมายความว่าเขาจะเข้ามาช่วยเติมเต็มกับอุตสาหกรรมประกันภัย เข้ามาช่วยให้กับอุตสาหกรรมประกันหรือว่าบริษัทประกันที่อาจจะยังไม่มีความพร้อมเรื่อง ไอ ที ก็สามารถที่จะเชื่อมโยงแล้วก็ใช้บริการ service ตรงนี้ได้ทันที อันนี้คือจุดแข็งของ Tech Solution จริงๆ ยังมีอีกหลากหลายของ Tech Solution ที่เป็นสตาร์ทอัพในไทยนะครับ ที่ผมอาจจะยังไม่ได้หยิบยกมา ใน section ที่ สาม ก็ต้องบอกว่า Digital Broker เป็นเทคโนโลยีที่เข้ามาช่วยแก้ปัญหาให้กับช่องทางการขาย วันนี้ช่องทางการขายของเรายังเป็นรูปแบบเก่า เพราะฉะนั้น digital broker จะต้องเข้ามาช่วยแก้ปัญหาในการที่จะยกระดับแพลตฟอร์มต่างๆ ให้เป็นการเสนอขายในรูปแบบของออนไลน์ และมีความปลอดภัย และมีความถูกต้อง และฟินเราก็เลือกที่จะเข้ามาช่วยแก้ปัญหาใน section นี้ หรือว่าเข้ามาช่วยแก้ปัญหาในเรื่องของช่องทางการขายต่างๆ อันนี้ก็คือสิ่งที่เราเชื่อมั่นทีนี้มีคำถามว่าฟินเราเริ่มต้นยังไง ก็ต้องบอกว่าเราเริ่มต้นจาก vision ที่บอกว่าเราอยากจะใช้ความเชี่ยวชาญด้านด้านเทคโนโลยีของเรา เข้าไปช่วยแก้ปัญหาให้กับอุตสาหกรรมต่างๆ โดยวันนั้นเราก็ได้ทำการ research ต่างๆ อย่างมากมายครับ เราก็พบว่าเมื่อ สาม ปีที่แล้วนะครับ อุตสาหกรรมประกันยังมีเรื่องของ Tech Startup เกิดขึ้นน้อย ก็ต้องยอมรับว่าใน สาม ปีที่แล้วเกิดขึ้นน้อย เราเลยเห็นโอกาส เราเลยเห็นความเชี่ยวชาญที่เราสามารถเอาเข้ามาเติมเต็มกับอุตสาหกรรมทางด้านประกันภัยได้ เราก็เลยเข้ามาช่วยในฝั่งของช่องทางของโบรกเกอร์ ซึ่งมีคนถามผมต่อเนื่องอีกครับว่าทำไมฟินทำไมเราถึงเลือกช่องทางที่เราจะสร้างแพลตฟอร์มให้กับนายหน้าประกัน ทั้งทั้งที่วันนั้นแพลตฟอร์มออนไลน์ก็มีหลากหลายแบรนด์ช่องทางวันนั้นเรื่องของ ช่องทาง telesales หรือว่าช่องทางนายหน้าประกันหรือว่าผ่านธนาคารก็สามารถเป็นช่องทางในการเสนอขายได้หมดแต่เราเห็นโอกาสว่าวันนี้เทคโนโลยีไม่ใช่แค่ต้องการจะสร้าง business แต่เทคโนโลยีต้องเข้าไปช่วยแก้ปัญหาและเข้าไปช่วยคนกลุ่มมากให้ได้มากที่สุดนั่นก็คือนายหน้าประกันภัยนายหน้าประกันภัยปัจจุบันเนี่ยมีอยู่สัก สองแสน คนแต่ท่านเนี่ยจะเห็นว่าวันนี้เกิด disruption เกิดอุตสาหกรรมการเปลี่ยนแปลงดิจิทัลเข้ามากลุ่มคนเหล่านี้ครับหรือว่านายหน้าประกันจะเป็นกลุ่มคนที่ได้รับผลกระทบอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้จะเห็นว่าเมื่อสามปีที่แล้วโบรกเกอร์ออนไลน์ต่างๆก็สามารถแข่งขันกับเรา แล้ววันนี้ที่พี่จะเอาอะไรไปแข่งขันกับเขาครับในเมื่อเรายังไม่มีเทคโนโลยีเรายังไม่ได้มีเครื่องมือการขายที่เราจะไปเสนอขายกับเขาเราจะเปิดแฟ้มกระดาษเสนอขายกับเขาจะทันหรือเปล่าครับวันนี้ไม่มีทางต่อไปเราเลือกที่จะเข้ามาแก้ปัญหาให้ฝั่งของแพลตฟอร์มนายหน้าประกันภัยที่เราก้าวเข้ามาเป็นพัฒนาในเรื่องของแพลตฟอร์มนายหน้าประกันอันนี้คือจุดเริ่มต้นของเราอีกหนึ่งความสำเร็จหรือว่าอีกหนึ่งแรงบันดาลใจของเราต้องบอกว่าในปี สองพันยี่สิบ เราได้เข้าร่วมประกวด โอ ไอ ซี Award นวัตกรรมของปี สองพันยี่สิบ และเราเข้ารอบสิบทีมสุดท้ายด้วยแนวคิดวันนั้นคือแพลตฟอร์มนายหน้าประกันภัยที่เรานำเข้าไปประกวดเราสามารถก้าวเข้าสู่รอบสิบทีมสุดท้ายได้ในครั้งแรกถึงแม้ว่าเราจะไม่ได้รางวัลในปีนั้นแต่ก็เป็นแรงบันดาลใจและเป็นแรงผลักดันให้กับเด็กไทยคนหนึ่งให้กับสตาร์ทอัพเล็กๆเจ้าหนึ่งที่ก้าวมาถึงวันนี้ครับ แล้ววันนี้พี่ๆโบรกเกอร์หรือว่าพี่ๆนายหน้าประกันภัยหรือว่าคนกลางของเราเนี่ยเขามีปัญหาอะไรกันบ้างแน่นอนหนีไม่ได้ครับวันนี้พฤติกรรมผู้บริโภคเปลี่ยนไปสถานการณ์โควิดเริ่มคลี่คลายลงอะไรเกิดขึ้นครับอย่างหนึ่งที่เห็นได้ชัดครับพฤติกรรมการซื้อประกันหรือว่าพฤติกรรมการซื้อสินค้าหรือว่าพฤติกรรมการซื้ออาหารของลูกค้ามีความเชี่ยวชาญมีความเข้าใจที่มากขึ้นนั่นหมายความว่ามันเป็นตัวเร่งที่สำคัญที่การยกระดับแพลตฟอร์มหรือว่าวันนี้อุตสาหกรรมประกันภัยแพลตฟอร์มต่างๆยังไม่ได้มีออกมาตอบโจทย์ลูกค้าอย่างจริงจังก็เรียกว่าเป็นโอกาสหนึ่งที่เราเห็นในปัญหานั้นวันนี้รูปแบบการขายประกันแบบเดิมๆผมคิดว่าไม่สามารถตอบโจทย์ให้กับลูกค้าหรือว่าประชาชนที่เป็นกลุ่มคนรุ่นใหม่ที่มีความเชี่ยวชาญทางด้านออนไลน์หรือว่าดิจิทัลสุดท้ายครับนายหน้าประกันภัยยังต้องเจอปัญหากับการแข่งขันที่สูงวันนี้นายหน้าประกันภัยมีต้นทุนเรื่องของค่าใช้จ่ายตัวเองค่าใช้จ่ายสำนักงานค่าใช้จ่ายในการเดินทางจะเห็นว่าการแข่งขันภายนอกเขามีการ lean corporate เขามีการสร้าง business model ใหม่ๆนั่นหมายความว่าต้นทุนเรามันต่างกันตั้งแต่วันแรกที่เริ่มลงแข่งขันสิ่งที่สำคัญอีกจุดหนึ่งก็คือว่าเรื่องของเวลานอกเหนือจากจะต่างเรื่องต้นทุนแล้วการเสนอขายต่างๆในรูปแบบเก่ากับรูปแบบดิจิตอลเรื่องของเวลาก็เป็นจุดหนึ่งในการที่จะแข่งขันงั้นถ้าสมมติเราช่วยยกระดับนายหน้าให้มีแพลตฟอร์มในการเสนอขายที่ง่ายสะดวกและรวดเร็วนั่นหมายความว่าเขาก็จะสามารถแข่งขันกับในอุตสาหกรรมต่างๆแข่งขันกันในช่องทางต่างๆได้โดยที่เขายังเป็นนายหน้ารายบุคคลอยู่หรือว่าเป็นนายหน้ารายย่อยอันนี้คือจุดหนึ่งที่ผมเห็นโอกาสและจุดหนึ่งที่ผมอยากจะช่วยพี่ๆนายหน้าประกันภัยของเราให้ก้าวเข้าสู่การยกระดับที่เป็นดิจิทัลในเมื่อสองปีที่แล้วนะครับเราไปได้ สร้างแพลตฟอร์มนี้ขึ้นมาครับ เป็นแพลตฟอร์มเรื่องของ Fin Broker Platform ที่จะมีจุดเด่นเรื่องของการใช้ Big Data การใช้ข้อมูลเรื่องของการ Personalize Data ต่างๆ ให้ลูกค้าสามารถนำก็ครับให้ตัวแทนสามารถนำเสนอประกันภัยต่างๆ ได้ง่ายขึ้น เรื่องของ Digital e-Quotation ที่ผ่านมาเป็นเรื่องของการเสนอขายแบบการเปิดแฟ้มกระดาษหรือการทำใบเสนอราคาด้วยมือ วันนี้เรายกระดับแล้วก็ควบรวมให้การเสนอขายเป็นในรูปแบบของ Digital e-Quotation นะครับหรือว่า e-Application ส่วนที่สองครับเรื่องของ Lean Operation วันนี้นายหน้าประกันภัยเรามีค่าคอมมิชชั่นที่เท่ากัน แต่เรามีต้นทุนการขายที่ต่างกัน แพลตฟอร์มตัวนี้จะเข้ามาช่วย Lean Operation ลดต้นทุนให้กับพี่ๆนายหน้าประกันภัย ให้สามารถที่จะแข่งขัน ให้สามารถที่จะมีผลตอบแทนค่าคอมมิชชั่นต่างๆ สามารถแข่งขันได้ อันนี้คือจุดหนึ่งที่เรื่องของการ Lean Operation ส่วนที่ สาม เรื่องของ เอ พี ไอ Connect วันนี้ต้องบอกครับว่าบริษัทประกันภัยจำนวนมาก มีการพัฒนาฟีเจอร์เรื่องของ เอ พี ไอ Connect ได้เข้ามาเชื่อมต่อกับแพลตฟอร์มของฟินเป็นที่เรียบร้อยทำให้การออกกรมธรรม์ต่างๆ เป็นในรูปแบบของ e-policy สะท้อนไปถึงแพลตฟอร์มที่จะเป็นแพลตฟอร์มที่จะเป็น smart digital ที่มากขึ้น และถ้าพูดถึงฝั่งของนายหน้าประกันชีวิต หรือว่าธุรกิจประกันชีวิต เราก็เห็นโอกาสว่าวันนี้การขายประกันต่างๆ ในช่องทางของตัวแทนขายประกันชีวิต หรือว่าช่องทางธนาคาร ก็จะเห็นว่าส่วนใหญ่จะอยู่ในสองช่องทางนี้เป็นหลัก แต่ทำไมนายหน้าประกันชีวิตไม่เกิดขึ้นในประเทศไทยของเรา ซึ่งจริงๆนายหน้าประกันชีวิตก็สามารถที่จะแข่งขัน ก็สามารถที่จะเสนอราคากับลูกค้าได้เราจึงเห็นโอกาสที่อยากจะสร้างแพลตฟอร์มให้กับนายหน้าประกันชีวิตด้วยดิจิตอลแพลตฟอร์มหรือว่าอาจจะใช้เรื่องของการนำเทคโนโลยีเรื่องของ digital face to face เข้ามาใช้ หรือจะเป็น ecosystem ใหม่ๆ ที่จะเข้ามาแข่งขัน เข้ามาช่วยให้นายหน้าประกันชีวิตของประเทศไทย เราเกิดขึ้นได้จริง ที่ผ่านมา สอง ปี เราสร้างเราช่วยเราแก้ปัญหาให้กับกลุ่มของนายหน้าประกันภัย หรือว่านายหน้าประกันชีวิต แต่วันนี้หลังจากสถานการณ์โควิดผ่านพ้นไป ลูกค้ามีความเข้าใจเรื่องเทคโนโลยีมากขึ้น ลูกค้ามีความกล้าที่จะซื้อในช่องทางของแพลตฟอร์มออนไลน์ที่มากขึ้น ลูกค้ามีความเชื่อมั่นไว้ใจในเรื่องของการซื้อสินค้าต่างๆ ลูกค้าซื้อประกันกับเรา เรามีนายหน้าประกันใช้เทคโนโลยีในการเสนอขายลูกค้า แต่ลูกค้านะครับ ลูกค้ายังไม่มีเรื่องของแพลตฟอร์มหรือว่าบริการออนไลน์ที่จะ support ลูกค้าเลยครับ ลูกค้ายังต้องทำอะไรครับ ยังต้องตามหาเล่มกรมธรรม์เวลาลูกค้าจะเคลมลูกค้ายังต้องวิ่งตามหาเล่มกรมธรรม์ในรถหรือว่าเบอร์แจ้งเคลมต่างๆ หรือว่าการบริการเรื่องของความคุ้มครองต่างๆ ว่าเขาจะหมดกรมธรรม์ในเมื่อไหร่ และทำไมล่ะครับที่ทำไมเราไม่สร้างเป็น ecosystem หรือว่าสร้างเป็นแพลตฟอร์มของฟินประกันรถที่จะเข้ามาช่วยตอบโจทย์ทั้งนายหน้าประกันและตอบโจทย์ทั้งแพลตฟอร์มให้กับลูกค้า ด้วยแนวคิดนี้ครับฟินเลยมีโอกาสและมีแนวคิดที่อยากจะเข้ามาช่วยแก้ปัญหาเรื่องของแพลตฟอร์มลูกค้า ล่าสุดครับในสัปดาห์ที่ผ่านมา เราก็ได้ร่วมออกบูธกับทาง Thailand InsurTech Fair สองพันยี่สิบสอง ก็เพื่อที่จะแสดงวิสัยทัศน์แสดงแอปพลิเคชันต่างๆ ให้กับผู้บริโภค ให้กับหน่วยงานภาครัฐภาคธุรกิจ ตลอดจน partner ของบริษัทประกันภัยและบริษัทประกันชีวิต ให้ได้รู้จักให้มีความเชื่อมั่น ให้ได้พูดคุย ให้ได้สร้างความมั่นใจให้กับบริษัทฟินอินชัวรันซ์โบรกเกอร์ว่าเราจะเข้ามาช่วยแก้ปัญหา เราจะเข้ามาช่วยอุตสาหกรรมประกันภัยด้วยความที่เป็นดิจิตอลโบรกเกอร์และที่สำคัญครับเรายังได้รับรางวัลชนะเลิศ โอ ไอ ซี Award สองพันยี่สิบสอง ชื่อทีมว่าประกันสุขภาพซ่อมอู่ฟินฟิน ชื่อทีมนี้ผมเป็นคนตั้งขึ้นมาเอง จะเห็นว่าประกันสุขภาพเราในปัจจุบันมีแบบคนที่มีรายได้ปานกลางถึงรายได้มากที่สามารถเข้าถึงได้ พนักงานประจำที่มีเงินเดือนค่าเฉลี่ยอยู่สัก สองหมื่น บาท ยังไม่สามารถที่จะซื้อประกันสุขภาพได้เลยครับนั่นหมายความว่ามันเป็นกลุ่มคนระดับกลางจนถึงระดับล่างอีกจำนวนมาก ด้วยแนวคิดเรื่องของประกันสุขภาพแบบซ่อมอู่ keyword เข้าใจง่ายเราต้องการที่จะสร้างประกันสุขภาพให้เข้าถึงผู้คนรายได้น้อย ด้วยแนวคิดของเราครับ เราอยากเห็นคนไทย เราอยากเห็นประชาชนของไทย มีโอกาสที่จะเข้าถึงสวัสดิการประกันสุขภาพที่มากขึ้น เราอยากเห็นเขามีชีวิต มีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น เราอยากช่วยสาธารณสุขไทยให้ช่วยยกระดับเรื่องของประกันสุขภาพ ให้เขามีชีวิตให้เขามีคุณภาพที่ดีขึ้น นอกเหนือจากสวัสดิการของรัฐ อันนี้คือ mission และก็คือ opportunity โอกาสหนึ่งที่เราได้เสนอไอเดียและเข้าร่วมแข่งขัน ก็ได้รับรางวัลชนะเลิศก็เป็นรางวัลที่เราค่อนข้างภาคภูมิใจและทีมเทคโนโลยีของเราค่อนข้างภาคภูมิใจมากครับ หากพูดถึงฟิน mission ของเรานะครับ เรามองฟินเป็น ecosystem เรามองลูกค้าครับ เหมือน asset ที่มี value ครับนั่นหมายความว่านายหน้าประกันภัยของฟินวันนี้ จะต้องดูแลลูกค้าได้มากกว่าหนึ่งผลิตภัณฑ์ จะต้องดูแลลูกค้าได้ครอบคลุมในทุกผลิตภัณฑ์ ลูกค้าที่ซื้อประกันรถกับเรา ลูกค้าท่านนี้ก็มีความต้องการที่จะซื้อประกันอื่นๆ ไม่ว่าจะเป็นประกันอุบัติเหตุ ประกันชีวิตอะไรต่างๆ และทำไมล่ะครับทำไมเราต้องปิดกั้นตัวเองแล้วบอกว่าฉันแค่เป็นนายหน้าประกันรถ วันนี้ต้องเปิดโอกาสให้มันกว้างครับ ด้วย Ecosystem ของฟินหรือว่าระบบนิเวศของฟินจะเข้ามาช่วยทุกท่านให้สามารถแข่งขันกับธุรกิจได้ เพราะงั้นวันนี้มันคือ asset ที่มี value สิ่งที่เราต้องทำอย่างนึงครับ คือการเชื่อมโยงระหว่างออนไลน์กับออฟไลน์ เพราะงั้นวันนี้ถ้าใครทำออนไลน์อย่างเดียวก็สามารถแข่งขันได้ แล้วจะดีไหมครับ ถ้าวันนี้เราทำเรื่องของออนไลน์เชื่อมโยงกับออนไลน์ให้นายหน้าประกันภัยต่างๆ สามารถเข้าถึงช่องทางในออนไลน์ได้เพิ่มมากขึ้น หรือว่าช่องทางในออนไลน์สามารถเข้าถึงบริการต่างๆในออฟไลน์ได้มากขึ้น เพราะฉะนั้นสิ่งที่จะเกิดขึ้นของฟินก็คือเรื่องของออนไลน์ออฟไลน์ครับ หรือว่า one customer multi channel multi product and one stop service ในแพลตฟอร์มของฟินครับ เรามีความมุ่งมั่นและมีแผนพัฒนาที่จะตั้งใจให้เป็นฟิน Smart Platform ฟิน Smart Platform จะต้องมีองค์ประกอบให้ครบทั้ง ห้า ส่วนนี้ครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการเสนอขายด้วย e-application การออกกรมธรรม์ด้วย e-policy การแจ้งเคลมด้วยเรื่องของ e-claim และที่สำคัญครับ เป็นหนึ่งในนโยบายหลักของสำนักงานคปภและเป็นภาครัฐครับ คือเรื่องของการยืนยันตัวตนเรื่องของ อี เค วาย ซี และ e-digital sign ถ้าวันนี้แพลตฟอร์มของฟินเราครบทั้ง ห้า องค์ประกอบนี้ นั่นหมายความว่าเราจะเป็นฟิน Smart Platform InsurTech ที่แท้จริง ขออนุญาตยกตัวอย่างครับ อี เค วาย ซี เรามีการนำเทคโนโลยีเรื่องของ อี เค วาย ซี ในการยืนยันตัวตนมาใช้งาน เราจะนำเทคโนโลยีเข้ามาใช้งานในสองส่วน ส่วนที่หนึ่งเราจะเข้ามาใช้งานกับนายหน้าประกัน นายหน้าประกันเราจะเข้ามาใช้งานแบบ full loop นะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ โอ ซี อาร์ เรื่องของ face recognition เรื่องของ criminal record เพื่อจะเป็นการการันตีและเป็นการยืนยันว่านายหน้าประกันได้ถูกการตรวจสอบที่โปร่งใสและเชื่อถือได้ นั่นจะสะท้อนไปถึงลูกค้าที่มีความมั่นใจและความเชื่อมั่นของฟินครับ ในส่วนที่สองฝั่งลูกค้าเราก็มีการนำเทคโนโลยีเรื่องของ อี เค วาย ซี เบื้องต้นมาใช้ในการยืนยันตัวตนการทำธุรกรรมต่างๆของลูกค้า เพื่อให้การทำประกันในเรื่องของสุจริตใจ และป้องกันเรื่องของการทำประกันที่เรื่องของฉ้อฉล เพราะงั้นเรื่องของ อี เค วาย ซี แบบ full loop สามารถเอามาสุ่มตรวจสอบพฤติกรรมผู้ทำประกันที่มีโอกาสเป็นมิจฉาชีพหรือฉ้อฉลได้ เพราะงั้น Ecosystem หรือแพลตฟอร์มของฟินจะเข้ามาช่วยคัดกรองคนที่เป็นมิจฉาชีพออกจากระบบธุรกิจประกันภัยของเราได้ด้วยครับ และวันนี้ครับเราได้เปิดตัวเรื่องของแอปพลิเคชันฟินประกันรถสำหรับลูกค้า แน่นอนเรื่องประกันกับรถยนต์เป็นสิ่งที่จำเป็นคู่กัน เพราะว่าต่อให้คุณจะขับรถดีหรือว่าระมัดระวังแค่ไหนอุบัติเหตุก็เกิดกับคุณได้ทุกเสี้ยววินาที และจะดีไหมครับ ถ้าวันนี้มีแพลตฟอร์มฟินประกันรถที่จะตอบโจทย์บริการให้กับลูกค้าและให้กับคุณ และทั้งหมดนี้จะเกิดขึ้นบนฟินประกันรถครับ วันนี้จะเห็นว่า customer pain point ของฝั่งลูกค้านะในฝั่งเรื่องของพฤติกรรมการซื้อที่เปลี่ยนไป การขายแบบเดิมๆ อันนี้ปกติ แต่วันนี้ครับลูกค้าต้องการเรื่องของ data privacy หรือว่าต้องการได้รับการปกป้องเรื่องของข้อมูลส่วนบุคคลที่มากขึ้น ลูกค้ามีความกังวลเรื่องของข้อมูลส่วนบุคคล ลูกค้ามีความกังวลเรื่องของความเชื่อมั่นในการที่เปิดเผยข้อมูลให้กับการขายประกันต่างๆงั้นตรงนี้ต้องเข้ามาแก้ปัญหาให้กับลูกค้า และที่สำคัญครับธุรกิจประกันภัยของเราต้องอยู่บนความเสี่ยงของการขับรถหรือว่าการใช้เรื่องของความประมาทต่างๆของลูกค้าแล้ว แต่นอกเหนือจากนั้นอีกส่วนหนึ่งครับ อุบัติเหตุบนท้องถนนไม่ได้เกิดขึ้นจากความประมาทแต่เกิดขึ้นจากความไม่พร้อมของสภาพรถยนต์นั่นหมายความว่าถ้าเราหยิบเรื่องของความเสื่อมสภาพรถยนต์มาแก้ปัญหาด้วย ก็จะช่วยลดเรื่องของการ loss claim ต่างๆของอุบัติเหตุประกันภัย ก็จะช่วยลดความเสี่ยงลดปัญหาเรื่องของอุบัติเหตุประกันภัยได้ด้วย อันนี้คือสิ่งที่เราเห็นปัญหาในสองตัว เราสามารถหยิบมาแก้ด้วยของฟินประกันรถของเรา เราให้คอนเซ็ปต์ของเราว่าประกันรถของเราจะต้องเป็น make it easy นั่นหมายความว่าการซื้อประกันจะง่ายสะดวกและชำระเงินออนไลน์ และในแพลตฟอร์มฟินประกันรถของเรานะครับถึงแม้ว่าจะชื่อว่าฟินประกันรถ แต่เรายังมีบริการประกันอื่นๆขายอยู่ในแพลตฟอร์มของเราอย่างครบถ้วน ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของประกันเดินทางประกันอุบัติเหตุประกันสุขภาพต่างๆ รวมถึงประกันชีวิตที่เราจะสามารถต่อยอดในธุรกิจของฟินของเรา ต้องมีความเป็น total solution ต้องมีเรื่อง claim service ต้องมีเรื่องของ car service นี่คือฟีเจอร์เด่นๆที่ฟินประกันรถของเราจะเข้ามาตอบโจทย์ลูกค้า นอกเหนือจากการขายประกัน จะต้องเรื่องของการบริการหลังการขาย จะต้องมีเรื่องของการบริการซ่อมบำรุงต่างๆ ก็จะสอดคล้อง policy แบบดิจิตอล ลูกค้าไม่จำเป็นจะต้องไปตามหากระดาษเล่มกรมธรรม์ลูกค้าไม่ต้องไปตามหาไฟล์กรมธรรม์ e-policy ที่เก็บไว้ในอีเมล เวลารถชนพี่ไปเปิดอีเมลไหมครับ ไม่มี เพราะฉะนั้นวันนี้ต้องตอบโจทย์ในเรื่องของที่เป็นแพลตฟอร์มที่มันจะต้องง่ายสะดวกและสามารถใช้บริการได้ทันที เรื่องของ Car Service Car Service ต้องบอกว่าเป็นอีกหนึ่งความสำคัญที่เราจะเข้ามาช่วยลดความเสี่ยงให้กับธุรกิจประกันภัยนั่นหมายความว่าหากรถคุณได้รับการดูแลที่ดีพอ แพลตฟอร์มของเราเนี่ยจะทำหน้าที่รวบรวมบริการซ่อมบำรุงศูนย์บริการต่างๆ การตรวจสภาพรถยนต์ต่างๆ เข้ามาช่วยให้กับผู้บริโภคหรือว่าประชาชนของเราสามารถเข้าถึงบริการเรื่องของการดูแลรักษารถยนต์ เป็นเสมือน Agoda บนแพลตฟอร์มรถยนต์ นั่นหมายความว่าท่านจะสามารถใช้บริการต่างๆได้อย่างง่ายสะดวก และก็ครอบคลุมที่สำคัญครับ ก็จะช่วยเรื่องของการลดความเสี่ยงให้กับอุตสาหกรรมประกันภัยของเราได้ด้วย มีคำถามว่าอีก สาม ปีเราตั้งเป้าหมายแบบไหน แน่นอนครับ อีก สาม ปีเราตั้งเป้าหมายที่เราต้องการจะเดินทางเข้าสู่ตลาดทุน หรือว่าเราตั้งเป้าหมายในปี สองพันยี่สิบห้า ที่จะเข้าสู่ตลาดหลักทรัพย์ โดยมี vision ที่ว่าเราอยากจะนำเทคโนโลยี เราอยากจะต่อยอดธุรกิจของฟินเราวันนี้ ให้ขยายครอบคลุมให้กับประเทศของเรา สามารถครอบคลุมในฝั่งของธุรกิจประกันภัย สามารถครอบคลุมในฝั่งของธุรกิจประกันชีวิต สามารถเข้าถึงประชาชนให้ได้มากที่สุด เพื่อให้ประชาชนสามารถเข้าถึงประกันภัย สามารถเข้าถึงประกันชีวิต ช่วยลดความเสี่ยงของท่าน ด้วย vision ของความเป็น tech company นะครับ หรือว่าเป็นสตาร์ทอัพสาย tech นะครับ ก็ต้องบอกว่าในปัจจุบันเนี่ย เรากล้าพูดได้เต็มปากครับว่า เราเป็นสตาร์ทอัพของเด็กไทย เราเป็นสตาร์ทอัพของคนไทย ผู้ถือหุ้นจะเป็นคนไทย ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับ และจะดีนะครับว่าถ้าพี่ๆทุกๆท่านช่วยสนับสนุนฟินอินชัวรันส์โบรกเกอร์ที่เป็นของเด็กไทย ที่เป็นของคนไทยที่มีความตั้งใจที่อยากจะช่วยสร้างธุรกิจ อยากจะช่วยสร้างอุตสาหกรรมประกันภัยของเรา โดยในปีที่ผ่านมาครับ สองพันยี่สิบ นะครับ เรามีเบี้ยประกันภัยที่ หนึ่งร้อยแปดสิบ ล้าน ในปี สองพันยี่สิบเอ็ด ครับ หรือปีที่ผ่านมา เรามีเบี้ยประกันภัยที่ แปดร้อย ล้าน และในปีนี้ครับ ผ่านมาสาม quarter หรือว่า เก้า เดือน เรามีเบี้ยประกันภัยที่ หนึ่งพัน ล้าน และเราตั้งเป้าหมายว่าเราไม่ใช่เพราะว่าการตอบโจทย์ของแพลตฟอร์มครับ แต่ต้องขอขอบคุณพี่ๆนายหน้าประกันภัยที่เลือกฟินอินชัวรันส์โบรกเกอร์ที่เข้ามาช่วยสร้างแพลตฟอร์มให้กับฟิน เข้ามาช่วยใช้งานของแพลตฟอร์มฟิน เพื่อยกระดับตัวของท่านเองและช่วยสร้าง ecosystem ให้กับฟินครับ เราตั้งเป้าหมายเบี้ยประกันภัยที่ สี่พัน ล้าน ในปี สองพันยี่สิบห้า เพื่อเดินทางเข้าสู่ตลาดหลักทรัพย์ เพื่อสร้างความมั่นคงให้กับบริษัท และเราตั้งใจครับว่าเราจะขออาสาเป็นส่วนหนึ่งของธุรกิจ เป็นส่วนหนึ่งของภาคอุตสาหกรรม ช่วยลดความเสี่ยงให้กับประชาชนทั่วประเทศ ช่วยให้ประชาชนมีความปกป้อง มีความคุ้มครอง สามารถเข้าถึงรายย่อยให้ได้มากที่สุด นั่นหมายความว่าเราจะช่วยสร้างความมั่นคงให้กับประเทศไทย ขอบคุณครับ
Audio Jungle. Audio Jungle.